ครับสวัสดีทุกท่าน ตอนนี้ก็ จอดรอ ลงสินค้าอยู่ครับ เสร็จตรงนี้ตรงสาย2นะครับเดี๋ยวก็เดินทางต่อแล้วครับ เดินทาง เข้าศูนย์ LSR ครับ มุ่งหน้าก็สู่ศูนย์ LSR เดี๋ยวเจอกัน ที่โน่นต่อนะครับ ตอนนี้ยังรอเด็กอยู่เปิดบินอยู่ครับ วันนี้ขนส่งนิ่มซี่เสงนะรีวิวนิ่มซี่เสงให้ด้วยครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาถึงศูนย์ LSR แล้วนะครับศูนย์ขนส่งเก่าแก่นะครับ ดูถนนหนทางทางเข้าครับ ลูกลังไปหมดแล้วครับ หน้าฝนกับน้ำท่วมระบายไม่ทันครับ ระบายช้า ฝนตกหนักๆนี่ท่วมไปหมดครับเป็นทะเลสาบไปหมดแล้วนะ เจอทุกปีครับผ่านมาเจอหลายรอบแล้วครับ นี่ก็มาอยู่เจ้าหนึ่งตรงนี้ครับ อยู่ข้างหน้าเนาะขนส่งอะไรนะขนส่งตั้งอีหัวครับไปใต้ เจ้านี้ไปใต้นะครับใกล้ถึงแล้วครับกำลังแน่นอนป้าย สีขาวสีน้ำเงินนะครับ ไป นะจุดหมายของเรา สายมือนี่แหละครับ เนี่ยป้ายนะครับผม ไปใต้นะครับขนส่งนี้รวดเร็วดี ตอนนี้ก็ยังอยู่ในศูนย์เนี่ยนะครับครับท่านผู้ชม นี่ศูนย์ LSR รอเด็กครับ เด็กไปเปิดบินอยู่ครับ ยังอยู่ในศูนย์ วันนี้บรรยากาศดีมากครับแดดจ้าแต่เช้าแล้ววันนี้ครับ ดูครับ แดดมากๆเลยวันนี้ ตรงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับเพื่อนๆ เตรียมตัวเตรียมใจนะ อีกไม่กี่เดือนเนาะอีกเดือน2 เดือน ก็ได้กลับบ้านกลับช่องกันอีกแล้ว เดินทางกันนะอย่างมีความสุขครับ เตรียมเสื้อผ้าเตรียมเสื้อกันหนาวเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ถึงตอนนั้นเดี๋ยวมันแพง <laughs> โอเค ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มาถึงศูนย์ไสยพงษ์แล้วนะครับ ซอยสนามกีฬา พุทธมณฑลสาย2นะครับ นี่แหละศูนย์นี้ครับกันดารมากครับ ลุกลังมากศูนย์เก่าแก่นะครับขนส่งก็เขาย้ายออกจะหมดแล้วครับตรงนี้ครับเขาย้ายไปอยู่ที่อื่นครับ มัน คุกขะมาก เข้าออกลำบาก น้ำท่วมเลยนะนี่น้ำยังไม่ลดเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆ <laughs> ทางคุกขะมาก ครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มาถึงศูนย์ขนส่งพุทธมณฑลสาย5แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ศาลศาลาเท่าไหร่ไม่ทราบนะเขาไม่ได้บอก กำลังลงของ ครับผม รอแป๊บนึงครับ เดี๋ยวก็เดินทางกลับนะเหลืออีกเจ้าหนึ่งทางกลับ เนี่ย ตอนนี้ก็ยืนอยู่นี่แหละลานกว้างๆแถวนี้แหละรอเด็กอยู่ครับ เสร็จแล้วเด็กกำลังมาเด็กกำลังมาครับ เป็นแต่ศูนย์ขนส่งใหญ่ครับที่นี่ ศูนย์ขนส่งใหญ่มาก ครับ เนี่ย อันนี้ก็ชานชาลา สุดท้ายเลยนะเนี่ยสุดติดริมรั้วเลยครับเข้ามาข้างในสุดๆเลยครับ เจ้านี้ก็มาประจำครับ แต่สายในก็มีครับเจ้านี้ แต่เราส่งสายในหลายๆชิ้นไม่น่าส่งนะครับเขาคิดค่ากล่องด้วยกล่องละ5 บาทหรือ10 บาทประมาณนี้แหละครับ ถ้าเป็นไปได้ให้มาที่นี่เลยครับ มาส่งที่นี่แหละ สะดวกสบายดีครับ รถไม่ติดครับตรงนี้มันกว้างลานมันกว้างดีครับ ศูนย์ใหญ่มากครับศูนย์ราชการนะครับผมก็มานี่ประจำครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเจ้านี้ผมไม่ส่งข้างในนะครับ ถ้ากล่องเดียวนี่ถ้า มันเหลือกลับก็จะเอาไปส่งได้ครับ ยอมจ่ายค่ากล่องให้เขาครับเพราะว่าเขาจะขนถ่ายเขาคิดค่าขนถ่ายมาเนี่ยครับ ค่าน้ำมันเขาเนาะ เราก็ ตามที่เขาว่าแล้วล่ะ ยอมให้เขาเดี๋ยวจะเดินทางต่อแล้วครับเพื่อนๆในที่สุดก็ถึงพุทธมณฑลสาย 5แล้วเนาะ ครับ ศูนย์ขนส่งนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ที่พุทธมณฑล นครปฐมนะครับ ครับ สวัสดีครับ